สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย รับคำร้องทุกข์ คล เจ็ด จำนวน หนึ่ง ราย ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สอง คน ประเภทกิจการจัดหาคนงาน กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลาในวันทำงาน วันหยุด ค่าชดเชย สิทธิประโยชน์ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ต่อมานางธิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสายใจ โกษากุล นักวิชาการแรงงานเข้าสังเกตการณ์ฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ณ บริษัทศรีสัชนาลัยไททันฟาร์ม จำกัด โดยบริษัทได้ขออนุมัติแผนฝึกซ้อมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ผู้เข้าร่วมจำนวน ยี่สิบสอง คน การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครบถ้วนตามแผนดังกล่าว วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางสาวใกล้รุ่งชูศรี นิติกรชำนาญการเข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการเกี่ยวกับความรับผิดชอบทางสังคม ด้านแรงงาน สี่ ภาค โดยมีนางนิตยาโพสุข ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด เพื่อให้ทราบข้อกำหนดมาตรฐานแรงงานไทย มลท ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซูม มีตติ้ง ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย เข้าร่วมประชุมเพื่อปรึกษาหารือข้อราชการรวมถึงปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ โดยมีพลโทสุริยะ เอี่ยมสุโร แม่ทัพภาคที่สาม ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่สาม และนายสุชาติ ทีฆสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมศรีสัชนาลัย ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย ต่อมานายอนุพงษ์น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายสุชาติ ทีฆสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานการประชุม เพื่อดำเนินการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดของจังหวัดสุโขทัย ณ ห้องประชุมคีรีมาศ ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ